สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็เจอผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากันแบบเข้มๆเลยนะฮะ นะครับ ที่ผมเหตุผลที่ผมใส่แว่นเพราะว่าอ่าก็คลายเครียดนิดนึงนะครับ ยามช่วงบ่ายๆนะฮะก็ถือว่ามี สภาพอากาศที่ร้อนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาได้แล้วนะครับ ผมว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะแตะ ห้าสิบ องศานะครับ ไม่รู้จะอยู่กันยังไงนะฮะก็ต้องอยู่กันให้ได้นะครับ อ่ะก็สำหรับในคลิปวันนี้เพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาดูกับตัวรอเจ็ดเออรอสี่สองศูนย์แล้วนะครับ ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสักพักเองนะฮะแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ นะครับ ก็ส่งไปให้ใครก็ ขอไม่บอกแล้วกันนะฮะโอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้ มีมือสองมาอีกนะครับ แต่วันนี้มาเป็นแบบ GROBLIN ไซส์ห้าร้อยนะครับ ใครที่กำลังเล็งหา GROBLIN ไซส์ห้าร้อยดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ดูสภาพของฮอด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงสนใจไหมนะครับ ข้างหลังผมนะครับเนี่ยครับก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ เป็นของ เพื่อนๆสมาชิกที่ฝากมาขายนะครับ นะครับลำนี้ไม่แพงเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่า ราคากี่บาทนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาดูสภาพของตัวฮอนะครับ ว่ามันจะ ไม่มีวิทยุนะ มีตัวฮอแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สามแปดศูนย์ที่รีวิว ที่เมื่อตอนที่ผมอยู่เซียรังสิตอ่ะ ก็ยังอยู่นะลำนั้นอ่ะ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะฮะ โอ้โหมี มีรังนกมาเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> กันกระแทกนะฮะกันกระแทกนะฮะ น่ารักจังเลยนะฮะดูดิ ผมเดานะว่าบ้านพี่น่าจะต้อง มีฟางอะไรอย่างเงี้ยเยอะแน่นอนเลยนะฮะก็ถึงเอามา แพ็คนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเอาลำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่กล่องเดิมแล้วก็พร้อมกับรังนกไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ <laughs> มีรังนกให้ด้วย อ่านี่เป็นคานูปี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อน แล้วก็มาดูตัวฮอนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวฮอที่แพ็คมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวางก่อน ผมเอาต้องเอากล่องลง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันกระแทกพร้อมกับ เพื่อนๆเลยนะครับ มาดูว่าสภาพฮอเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะฮะ แกะคานูปี้ก่อนดีกว่า แน่นอนนะครับลำนี้GROBLINแน่นอน มีขวดน้ำยัดมาใน canopy ด้วยนะฮะน่ารักจัง อ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพ ของ canopy นะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะฮะ ก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆตรงทางทางด้านนี้นะครับส่วนทางอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ไม่มีรอยไม่มีอะไร โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวลำ เอ้ยมี blade นะครับ blade blade นี่คือเป็น blade เป็น blade ฮอนะไม่ไม่ใช่เป็น blade กีตาร์นะฮะ blade กีตาร์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น blade ตอนแรกผมเป็นมือใหม่ผมก็งงเอ๊ะเล่นฮอต้องมีเบสมีกีตาร์ด้วยเหรอตอนแรกงงนะฮะ สภาพก็ แทบจะไม่มีรอย อะไรเลยนะฮะสภาพกริบมาก อ่ะ แล้วมาดูตัวลำกันบ้างนะครับ เวลาที่มันขยายเข้ามาแล้วก็ ซูมออกซูมเข้ามาแล้วก็ออกไปอ่ะ มัน มันเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับเป็นตัวควบคุม กับไม้กิมบอลนะฮะ เดี๋ยวราคาผมจะบอกท้ายคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ลำเนี่ยบอกเลยว่า ผมว่าราคาเอื้อมถึงนะฮะไม่แพง อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นะครับตัวฮอนะครับ เฟรมไม่แตกไม่ร้าวสภาพใหม่ นะครับ ใหม่เลยแหละแล้วก็พวกบูม บูมหางหลังก็ถือว่า สภาพโอเคมากๆเลยนะครับ ใบหางก็ไม่มีรอยนะครับใบหางเป็นเออชุดหางเป็นอลูหมดทั้งชุดเลยนะครับ
จักรยาน
ครับก็จะตามสภาพแบบนี้นะครับ
กับพ่อแม่นะแต่หมายถึงกอดกับผู้ชายแล้วพ่อแม่คิดว่าเออเนี่ยไอ้เนี่ยมัน
ชุด head ก็ไม่มีรอยชุด head เป็นอลูนะครับแล้วก็พวกขาสกีให้มาหมดแล้วเดี๋ยวจะประกอบอีกทีนะครับเพราะว่าใส่กล่องมาเนี่ยมันจะใส่กล่องไม่ได้นะครับ
มากเลย
มอเตอร์สกอร์เปียนนะครับ
ตามสบตา
ก็สภาพก็ทางทางด้านทางนี้ก็จะมี มีรอยนิดนึงนะฮะตามสภาพอาจจะเป็นที่ว่าใส่ canopy บินหรือเปล่านะครับมันเลยมีรอยถลอก แล้วก็ servo ยกพีเป็น จี ดี ดับเบิลยู servo เทพเลยนะครับ เป็น high volt นะครับ สามตัวสีดำ servo กันหางเป็น เค เอ ที ดี เอส ห้าสองห้า เอ็ม จี นะครับ ในนี้ มาดูมาดูที่ speed นะครับ speed ผมว่าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ Hobby Wing Platinum หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ จะเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ก็เดี๋ยวผมจะ บายแล้วก็บินให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ กับลำนี้นะครับ กล่องไม่มีแต่ว่าผมจะให้เป็น K-bar ไปนะครับ กล่องเป็น K-bar นะครับ ก็สภาพก็เป็นมือสองนะครับ แต่ว่าบินได้แน่นอนผมจะ test ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็สุดท้ายก็คือแบตหนึ่งก้อนนะครับ ก็ สภาพก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์หกเซลล์ เอช อาร์ บี นะฮะ
ใช่เต็มบ้านเลย
ก็ถือว่าใครที่สนใจนะครับก็ ทักมาพูดคุยกันนะครับ กับลำนี้เดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้ดูด้วย ขาสกีที่เก็บเบสมีหมดนะครับ เดี๋ยวจะประกอบเป็น พร้อมบินแล้วก็จะบิน อาจจะมีหงายท้องนิดนึงนะครับ ก็เป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ แล้วก็ ลำนี้นะครับท้ายคลิปแล้วนะครับ ท้ายคลิปแล้วลำนี้อยู่ที่ สองหมื่น ถ้วนนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สองหมื่น ถ้วนเอาไปเลยนะครับ วิทยุไม่มีนะครับ สองหมื่น ถ้วนใครสนใจก็รีบทักกันเข้ามา ตัวรอสี่สองศูนย์ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณ ลูกค้ามากๆเลยนะครับ ก็กับเอกสายหมุนในช่อง ช่องนี้นะครับ ก็จะมีของมือสองมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไงถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับในวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม กด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าอาจจะดูลำนี้บินฮอปหงายท้องตีลังกาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อทดสอบศักยภาพของมันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ